สายลมร้อนระอุ พัดหอบเอาฝุ่นละอองสีแดงคลุ้งไปทั่วท้องทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ผืนดินแตกระแหงเป็นริ้วคลื่น ราวกับหัวใจที่กำลังรวดร้าวของใครหลายคนในหมู่บ้านนี้ ป้าสมใจยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆ ที่ปลูกอยู่กลางสวนมะม่วงที่กำลังยืนต้นเหี่ยวเฉา ดวงตาคู่เศร้า ทอดมองไปยังที่นาผืนสุดท้ายที่เคยเขียวขจีด้วยรวงข้าว แต่บัดนี้กลับเหลือแต่ตอซังแห้งกรัง ไร้ซึ่งความหวังว่าจะได้เก็บเกี่ยว หนี้สินจำนวนมหาศาลที่เกิดจากการลงทุนในปุ๋ยเคมี สารเคมีกำจัดศัตรูพืช และค่าแรงงานที่สูงขึ้นทุกวันกำลังบีบรัดชีวิตของป้าสมใจและลุงทวน สามีของเธอจนแทบหายใจไม่ออก ทุกฤดูการผลิตที่ผ่านมามีแต่ผลขาดทุนซ้ำซาก ยิ่งพยายามปลูกมากเท่าไหร่หนี้ก็ยิ่งพอกพูนมากเท่านั้น จากก้อนเล็กๆ กลายเป็นภูเขาเหล่ากาที่ยากจะแบกรับไหว ป้าสมใจจ๋า พรุ่งนี้ทางธนาคารจะเข้ามาดูที่ดินของเราแล้วนะ เสียงแหบพร่าของลุงทวนดังขึ้นข้างหลัง ป้าสมใจรับรู้ถึงความอ่อนล้าในน้ำเสียงนั้น พลันน้ำตาคลอเบ้า มันเป็นประโยคที่เธอกลัวที่สุด เพราะมันหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาสร้างมาทั้งชีวิต ที่ดินผืนนี้คือมรดกจากบรรพบุรุษ เป็นผืนดินที่หล่อเลี้ยงครอบครัวมาหลายชั่วอายุคน หากสูญเสียไป พวกเขาจะเหลืออะไร คืนนั้นป้าสมใจนอนไม่หลับ เธอพลิกตัวไปมา ความคิดตีวนอยู่ในหัวซ้ำซาก ตั้งแต่จำความได้ เธอก็เห็นพ่อแม่ทำนามาตลอด พอแต่งงานกับลุงทวนก็ยังคงทำนาเช่นเดิม มันเป็นอาชีพที่อยู่ในสายเลือด แต่ทำไมวันนี้มันถึงกลายเป็นหลุมดำที่กำลังเกลือนกินชีวิตของพวกเธอไปช้าๆ ป้าสมใจคิดทบทวนถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุข เมื่อครั้งที่ข้าวในนาออกรวงเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง เสียงหัวเราะของลูกๆหลานๆที่วิ่งเล่นในทุ่งนาเหล่านั้น มันช่างห่างไกลจากความจริงที่เธอเผชิญอยู่ในตอนนี้เหลือเกิน เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อแสงอรุณแรกสาดส่องลงมา ป้าสมใจรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างผุดขึ้นมาในใจ ความรู้สึกยอมแพ้ที่กัดกินเธอนานหลายวัน พลันจางหายไป เธอไม่อยากให้ลูกหลานต้องเห็นภาพพ่อแม่ที่สิ้นหวังขนาดนี้ ที่นาผืนนี้คือจิตวิญญาณของพวกเขา เธอจะต้องหาวิธีปกป้องมันไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม ในช่วงบ่ายวันนั้น คณะเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานส่งเสริมการเกษตร และพัฒนาชุมชน ซึ่งได้รับเรื่องราวความเดือดร้อนของป้าสมใจ ก็เดินทางมาถึง เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มเข้ามาในลานดินหน้าบ้าน ป้าสมใจกับลุงทวนเดินออกไปต้อนรับด้วยใจที่เต้นระวัว ป้าสมใจคะ ทางเราทราบเรื่องปัญหาหนี้สินและผลผลิตที่ไม่ได้ตามเป้าหมายของป้าแล้วนะคะ เรามาวันนี้เพื่อจะลองพูดคุยหาทางออกร่วมกันค่ะ ป้าอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ป้าสมใจเล่าเรื่องราวความทุกข์ระทมที่พวกเธอประสบมาตลอดหลายปีให้เจ้าหน้าที่ฟัง น้ำเสียงของเธอยิ่งสั่นเครือเมื่อนึกถึงจำนวนหนี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่รับฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะเสนอแนวทางหนึ่งที่เรียกว่าเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ โคกหนองนาโมเดล มันคือการปรับเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรจากแบบเดิมๆ ที่เน้นพืชเชิงเดี่ยว ไปสู่การสร้างความหลากหลายในระบบนิเวศของไร่นาค่ะ เจ้าหน้าที่อธิบายด้วยท่าทีจริงจัง แทนที่จะปลูกข้าวอย่างเดียว เราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ มีบ่อเลี้ยงปลา มีคันนาทองคำที่ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น มีโรงเรือนเล็กๆสำหรับเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือน และลดรายจ่ายจากการซื้อของนอกบ้านค่ะ ป้าสมใจฟังแล้วก็ยังไม่แน่ใจนัก ตลอดชีวิตเธอคุ้นเคยกับการทำนาแบบเดิมๆมาโดยตลอด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ดูเหมือนจะเกินกำลังที่เธอจะรับไหว ลุงทวนเองก็ส่ายหน้าด้วยความกังวล แต่ป้าครับ เราไม่มีทุนแล้วนะครับ จะเอาเงินที่ไหนไปขุดบ่อไปสร้างโน่นสร้างนี่อีกแล้วครับ ลุงทวนเอ่ยด้วยเสียงเศร้า ไม่ต้องห่วงเรื่องทุนเบื้องต้นมากนักหรอกค่ะลุง เจ้าหน้าที่ตอบด้วยรอยยิ้ม ทางโครงการมีงบประมาณสนับสนุนและองค์ความรู้ให้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความตั้งใจและกำลังใจของป้ากับลุงต่างหากค่ะ การทำเกษตรผสมผสานจะช่วยให้ป้ามีรายได้จากหลายทาง ไม่ต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรชนิดเดียว เมื่อมีรายได้หลายทาง ความเสี่ยงก็ลดลงค่ะ และที่สำคัญเราจะเน้นการพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด ลดการใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองได้ ลดต้นทุนการผลิตไปได้มหาศาลเลยนะคะ คำว่าลดต้นทุนและพึ่งพาตนเองก้องอยู่ในหูของป้าสมใจ มันเป็นสิ่งที่เธอโหยหามานาน เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่ปลายอุโมงค์ที่มืดมิด แต่ป้าจะทำได้เหรอคะ ไม่เคยทำมาก่อนเลย ป้าสมใจยังคงลังเล ป้าคะ ไม่มีใครทำเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ เจ้าหน้าที่ยิ้มอย่างอ่อนโยน เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะลงพื้นที่มาให้ความรู้มาช่วยให้คำแนะนำในทุกขั้นตอนค่ะ และในหมู่บ้านของเราก็มีเกษตรกรหลายรายที่เริ่มเปลี่ยนมาทำเกษตรแนวนี้แล้ว ป้าจะไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ ป้าสมใจหันไปมองหน้าลุงทวน ลุงทวนพยักหน้าเล็กน้อย แม้จะยังมีความกังวลอยู่บ้าง แต่เขาก็เห็นประกายแห่งความตั้งใจในดวงตาของภรรยา เอาล่ะค่ะป้า ถ้าป้าตัดสินใจจะเข้าร่วมโครงการ เราจะเริ่มสำรวจพื้นที่และวางแผนร่วมกันทันทีนะคะ ป้าสมใจพยักหน้ารับด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน จากวันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของป้าสมใจก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เจ้าหน้าที่จากโครงการลงพื้นที่มาสำรวจที่นาของป้าสมใจอย่างละเอียด พร้อมกับวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำ พวกเขาช่วยกันออกแบบผังแปลงนาใหม่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนชัดเจน มีการขุดคลองไส้ไก่เล็กๆ เชื่อมต่อบ่อน้ำที่จะกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ตลอดปี ส่วนที่เคยเป็นนาข้าวผืนเดียวกว้างใหญ่ ถูกปรับเปลี่ยนเป็นแปลงนาข้าวอินทรีย์เล็กๆ ที่จะปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมือง และอีกส่วนหนึ่งสำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลา ปล่อยเป็ด ปล่อยไก่ ส่วนพื้นที่รอบๆบ้านและคันนา ถูกปรับเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัว ไม้ผล และสมุนไพรนานาชนิด ในช่วงแรกๆ ป้าสมใจและลุงทวนต้องทำงานหนักมาก พวกเขาเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้และมูลสัตว์ การทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อบำรุงดินและพืชผัก รวมถึงการดูแลสัตว์เลี้ยงที่ไม่เคยทำมาก่อน บางวันก็รู้สึกท้อแท้ เหนื่อยล้า จนแทบอยากจะล้มเลิก แต่เมื่อมองเห็นเจ้าหน้าที่ที่คอยมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจอยู่เสมอ และเพื่อนบ้านหลายคนที่เริ่มสนใจแนวทางนี้ และแวะเวียนมาช่วยลงแรง รวมถึงลูกๆหลานๆที่แวะมาเยี่ยมและเห็นความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ พวกเขาก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ป้าสมใจทำไมผักของป้ามันถึงงามขนาดนี้คะ เสียงป้าเล็กเพื่อนบ้านเอ่ยขึ้น ขณะมาช่วยป้าสมใจเก็บพืชผักในแปลงผักสวนครัว ป้าสมใจยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ก็เราใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองนี่แหละจ้ะป้าเอก น้ำหมักที่เราช่วยกันทำนั่นแหละ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เหมือนลูกเหมือนหลาน ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ผักมันก็เลยหวานกรอบปลอดภัยด้วย ผักปลอดสารพิษจากไร่ของป้าสมใจ เริ่มเป็นที่ต้องการของคนในหมู่บ้าน และขยายวงกว้างไปถึงตลาดเล็กๆ ในตัวอำเภอ ปลาที่เลี้ยงในบ่อก็เติบโตอย่างรวดเร็ว สามารถจับขายได้เป็นรุ่นๆ ไก่และเป็ดก็ออกไข่ให้เก็บทุกวัน กลายเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญสำหรับครอบครัว และยังแบ่งปันขายให้เพื่อนบ้านได้อีกด้วย ข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกแบบอินทรีย์ก็ให้ผลผลิตที่ดี แม้จะไม่มากเท่าข้าวที่ใช้สารเคมี แต่ก็เพียงพอสำหรับบริโภคในครัวเรือน และมีเหลือสำหรับแบ่งขายได้ราคาสูงกว่าข้าวทั่วไป เพราะเป็นข้าวปลอดภัย ที่สำคัญที่สุดคือ ป้าสมใจเริ่มเห็นเงินหมุนเวียนในกระเป๋า รายจ่ายจากการซื้อปุ๋ย สารเคมี และอาหารนอกบ้านลดลงอย่างฮวบฮาบ ส่วนรายรับจากผลผลิตที่หลากหลายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลุงทวนคะ เดือนนี้เราได้เงินจากการขายไข่ ขายผัก และขายปลารวมๆกันแล้วได้ตั้ง 30,000 กว่าบาทเลยนะคะ ป้าสมใจยื่นสมุดบัญชีให้ลุงทวนดูด้วยรอยยิ้มกว้าง ลุงทวนหยิบแว่นขึ้นมาสวม ทอดสายตาอ่านตัวเลขในสมุดบัญชีอย่างช้าๆ ก่อนที่ใบหน้าของเขาจะคลี่คลายออกด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข ความสุขที่ห่างหายไปนานแสนนาน
โอ้โห ป้าสมใจ นี่มันเกินกว่าที่เราจะฝันถึงอีกนะ ลุงทวนเอ่ยด้วยเสียงตื้นตัน น้ำตาคลอเบ้า เงินที่ได้มานั้นไม่ใช่แค่การเพิ่มขึ้นของรายได้ แต่มันคือการคืนมาซึ่งศักดิ์ศรีและกำลังใจในการต่อสู้กับหนี้สินที่เคยกดทับชีวิตของพวกเขา ป้าสมใจเริ่มนำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในครัวเรือน ไปทยอยชำระหนี้ทีละเล็กละน้อย จากที่เคยถูกธนาคารทวงถามอยู่บ่อยๆ บัดนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารกลับเข้ามาพูดคุยด้วยรอยยิ้ม และให้คำแนะนำที่ดี เธอรู้สึกว่าตนเองสามารถกลับมาควบคุมชีวิตได้อีกครั้ง 3 ปีผ่านไป ไรนาของป้าสมใจพลิกฟื้นจากพื้นดินแห้งแล้ง ที่เคยเป็นหนี้สินรุงรัง กลายเป็นสวนเกษตรผสมผสานที่อุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา บ่อน้ำมีน้ำเต็มเปี่ยม คันนาเขียวขจีด้วยผักนานาชนิด ต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อ 3 ปีก่อน เริ่มออกดอกออกผล พื้นที่รอบๆบ้านร่มรื่น สัตว์เลี้ยงเดินหากินอย่างมีความสุข เสียงเป็ดร้อง เสียงไก่ขัน เป็นดนตรีธรรมชาติที่ไพเราะ ป้าสมใจไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เธอมีพืชผลหลายชนิดหมุนเวียนให้เก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีทำให้เธอมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งรถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามาในไร่ของป้าสมใจ เจ้าหน้าที่คนเดิมที่เคยมาให้คำแนะนำเดินลงจากรถพร้อมรอยยิ้มสดใส สวัสดีค่ะป้าสมใจจำกันได้ไหมคะ โอ้ยจำได้สิคะคุณเจ้าหน้าที่ ไม่ได้คุณช่วยวันนั้น ป้าก็คงไม่เหลืออะไรแล้ว ป้าต่างหากล่ะคะที่เป็นคนเก่ง เป็นคนสู้ชีวิต เจ้าหน้าที่มองไปรอบๆไร่ด้วยความชื่นชม วันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะ ทางธนาคารแจ้งมาว่า ป้าสมใจชำระหนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะคำว่าชำระหนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก้องอยู่ในหูของป้าสมใจ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรง ความรู้สึกปลดเปลื้องจากภาระอันหนักอึ้งถาโถมเข้าใส่จนน้ำตาเอ่อล้น ลุงทวนที่เดินตามมาได้ยินก็ถึงกับทรุดลงนั่งด้วยความโล่งใจ เขาน้ำตาไหลพราก นี่คือความฝันที่เป็นจริง ความฝันที่เคยมืดมนจนไม่คิดว่าจะไปถึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ป้าสมใจเอ่ยเสียงสั่นเครือ ขอบคุณที่เข้ามาให้โอกาส ขอบคุณที่ทำให้ป้ารู้ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียว ป้าสมใจไม่ต้องขอบคุณดิฉันหรอกค่ะ ป้าต่างหากล่ะคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ได้เห็นว่า แม้ในวันที่มืดมนที่สุด หากเราไม่ยอมแพ้ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และลงมือทำอย่างตั้งใจ แสงสว่างก็จะปรากฏขึ้นเสมอค่ะ เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยแววตาจริงใจ เรื่องราวของป้าสมใจกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง หลายคนเดินทางมาดูงานในไร่ของเธอ เพื่อเรียนรู้แนวทางการทำเกษตรผสมผสาน ผู้ใหญ่บ้านมักจะเชิญป้าสมใจไปเป็นวิทยากรเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในงานต่างๆ ป้าสมใจไม่เคยปิดบังความรู้ เธอแบ่งปันทุกสิ่งที่เรียนรู้มาอย่างเต็มที่ เธอบอกเสมอว่าการปลดหนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การมีเงินไปใช้หนี้เท่านั้น แต่มันหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ ความกดดัน และการได้กลับมามีอิสระในการใช้ชีวิตอีกครั้ง ป้าสมใจวันนี้มีรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอและลุงทวนสร้างขึ้นมาด้วยสองมือ ไม่ใช่เพียงแค่ความอุดมสมบูรณ์ของไร่นา แต่คือความมั่นคงทางอาหาร ความปลอดภัยจากสารเคมี และที่สำคัญที่สุดคือความสงบสุขที่กลับคืนมาสู่ครอบครัว ผืนดินที่เคยเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ระทม บัดนี้กลับกลายเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นพยานถึงพลังแห่งการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของเกษตรกรตัวเล็กๆ ที่กลับมายืนหยัดได้อย่างสง่างาม เรื่องราวของป้าสมใจเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า แม้ในวันที่ชีวิตต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังจากภาระหนี้สินที่บีบรัด หากเรามีความกล้าที่จะมองหาทางออกใหม่ๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเดิมๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สิ่งมหัศจรรย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ การพึ่งพาตนเอง การสร้างความหลากหลาย และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดที่สวยงาม แต่เป็นหนทางที่นำไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ส่องนำทางให้เกษตรกรทุกคนได้ก้าวเดินต่อไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง